มื้อนี้ลงมาหาเล่นทงเล่นท่าครับ
พุ่นพุ่นพุ่นปลากำลังแล่นมา
มาหาเอาเหยื่อให้ปลานำเลี้ยงปลาครับโอ้ยลงมาหาเล่นทงเล่นท่าจักหน่อยออกบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเอ๊ะถึงน้ำไม้มันนอกดีวะเนาะโอ้ยโอ้ยอ๋อวางลงไปเอาเงี้ยให้ปลาโอ้ยเอาปลาดุกปลาดุกมันบ่เห็นแต่เกียดิ
บ่อยู่ในนี่ล่ะ
ปลาดุกมันยากเด้ที่ขึ้นโอ้อ่ะคักโอ้ปลาอย่างตรงนี้เลยวะ
กิน
ไปกินไหมวะ
อืม
เออเอากูล่ะมีฮอดปลาปลาไหน
เออปลาคาร์ฟปลาทับทิมมีเบิดล่ะ
ปลาทับทิม
อืม
โอ้โอ้อ่าครับครับจุบจับจุบจับอืมบ้านตัวอยู่ในป่าหญ้าหมดแล้ววันนี้กำลังออกมากำลังออกมาเลยโอ้ปลาทับทิมตัวนั้นอ๋อครับวันนี้มาเอาเงี้ยให้ปลาครับตัวน้อยใส่ไม้โอ้แล้วแล้วนี่นี่เออนั่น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 
อิหยัง
ปลาทับทิมหมดทั้งนี้วะตัวนี้ตัวน้อยวะ
เห็นรถเนี่ย
โอ้ยรถก็ลากอย่างงู้น
ลากทางขยะ
อืม